เชิญเที่ยวงานทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตร้อยแปดลูกสิบสองวัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วัดใกล้กันสุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานี วัดที่หนึ่งวัดทะเลเพลาะตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันสุดท้ายตัดหวายลูกนิมิตจากวัดทะเลเพลาะ สามสิบ กิโลเมตรใช้เวลา ยี่สิบเก้า นาทีมุ่งสู่วัดที่สองวัดพระธาตุมหาพรหมตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดพระธาตุมหาพรหม สิบห้า กิโลเมตรใช้เวลา สิบสี่ นาทีมาที่วัดที่สามวัดโป่งคอมตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดโป่งคอม ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรใช้เวลา ยี่สิบหก นาทีมาที่วัดที่สี่วัดดอนประดู่ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดดอนประดู่ ยี่สิบ กิโลเมตรใช้เวลา ยี่สิบสาม นาทีถึงวัดที่ห้าวัดทุ่งกระถินตำบลบ่อกรุอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดทุ่งกระถิน สามสิบหก กิโลเมตรใช้เวลา สามสิบห้า นาทีถึงวัดที่หกวัดศรีจันทร์ภาวนารามหรือวัดในไร่ตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดศรีจันทร์ภาวนาราม สามสิบเจ็ด กิโลเมตรใช้เวลา สามสิบเจ็ด นาทีมาที่วัดที่เจ็ดวัดวิจิตรรังสีตารามหรือวัดห้วยสุงตำบลบ้านเชียนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเริ่มงาน ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดวิจิตรรังสิตารามหรือวัดห้วยสุง ยี่สิบหก กิโลเมตรใช้เวลา ยี่สิบหก นาทีมาที่วัดที่แปดวัดทุ่งโพตำบลกระบอกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทเริ่มงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดทุ่งโพ สิบสอง กิโลเมตรใช้เวลา สิบเอ็ด นาทีมาถึงวัดที่เก้าวัดป่าสุปฏิปันโนตำบลเนินขามอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทเริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดป่าสุปฏิปันโน ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลา สามสิบสาม นาที มาถึงวัดที่ สิบ วัดชัดฝาง ตำบลหนองแสง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดชัดฝาง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร ใช้เวลา ห้าสิบสี่ นาที มาที่วัดที่ สิบเอ็ด วัดสมอทอง ตำบลทองหลาง อำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี เริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากวัดสมอทอง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลา ยี่สิบสอง นาที ถึงวัดที่ สิบสอง วัดทุ่งสามแท่ง ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เริ่มงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อานิสงส์แห่งบุญกุศลยิ่งใหญ่มหาศาล สู่สายทานสะพานบุญหนุนชีวิต เที่ยวงานทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ร้อยแปด ลูก สิบสอง วัด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วัดใกล้กัน สุพรรณบุรี ชัยนาท และอุทัยธานี บุญใหญ่ได้กุศลแรง
ใครได้ปิดทองฝังลูกนิมิตผุดผ่องโสภิต บุญช่วยรัก